คุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะ บุกมาถึงอมรินทร์ทีวีของเราเลยัเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฉลองครบรอบ
คร บ
11 ปีอมรินทร์ทีวีนะคะ นี่ไงเป็นไงหนูยืนประกบ่แม่เลย
นี ยืนประกบแม่เลย ขอบคุณนะครับพี่บุ๋มอุตส่าห์ให้เกียรติมา 11 ปีอมรินทร์ทีวีของเราเนาะ
ค่ะ คือหลาย ๆ คนเนี่ยจะติดภาพว่าพี่บุ๋มเป็นพิธีกรเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าหลาย ๆ คนลืมไปหรือเปล่าว่าพี่บุ๋มยังมีการเคยเป็นทางด้านของนางสาวไทยมาด้วย
ครับ
25 ปีผ่านมาแล้ว
หลายบทบาทมากพี่บุ๋มเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยยังมีบทบาทของการเป็นคุณแม่ด้วยนะ
ครับผม
พี่บุ๋มก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยมีการหวนกลับคืนเวทีนางงามนะคะ ไม่ชินเลยใส่ส้นสูง แล้วก็รู้สึกว่ามันเก๊ๆกังๆเขินๆนิดนึง แต่ก็ดีใจที่ได้กลับไปยืนตรงนั้นอีกนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของมูลนิธิองค์กรทำดีที่พี่บุ๋มเนี่ยก็ทำอยู่
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างช่วยเหลือเรื่องอะไรอยู่บ้าง ไปฟังจากปากพี่บุ๋มกันค่ะ
อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าดิฉันเก่าแก่กว่าอมรินทร์ทีวีนะคะก็ 25 แล้วค่ะครบ 25 ปีของการเป็นนางงามเชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เจอน้องๆวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่มาถามเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ แม่ผมเข้าวงการได้ยังไง <laughs> ใช่ส่วนใหญ่คิดว่าแม่ดังจากการเป็นพรีเซนเตอร์เบนเน็ตหรือไม่ก็แบบเป็นจากประเด็นร้อนของทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ลืมคำว่านางสาวไทยดิฉันไปเลยอ่ะดิฉันเพิ่งได้ไปเหยียบบนเวทีนางสาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะลืมวิธีการใส่ส้นสูงไปแล้วอ่ะเพราะที่ผ่านมาผมก็ลงพื้นที่ตลอดเนาะเราก็ใส่แต่ชุดกู้ภัยใส่แต่ผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ได้กลับไปยืนตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะตั้งแต่แม่สายมาคุณได้พักตอนไหนดิฉันก็ลงใต้ต่อจำได้ไหมล่ะกลับมากรุงเทพงานแล้วก็ลงพื้นที่ซ่อมแซมฟื้นฟูโรงเรียนต่างๆใช่ไหมไหนจะทำ ท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำท่วมอีกแล้วนี่เดี๋ยวเตรียมโปรเจกต์ก่อนน้ำท่วมให้กับบ้านเรือนที่เป็นคนแก่คนชราคนพิการตอนกลางคืนดิฉันกลับบ้านเนี่ยฉันก็เลี้ยงลูกนะคือเราก็อยากทำหน้าที่ความเป็นแม่ของเราให้ดีที่สุดเราอยากทำหน้าที่เพื่อสังคมก็ให้ดีที่สุด
ช่วงเช้าก็คุณสามีเป็นคนจัดการเลี้ยงดูลูก
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็ต้องทนค่ะทำใจค่ะมีเมียแบบว่าลุยขนาดนี้ก็ต้องทำใจค่ะ
เออ